ก็ตั้งใจกันฟังดี อันนี้เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ สมกับเป็นญาติธรรม สมกับเป็นผู้แสวงธรรม สมกับเป็นนักปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อนิพพาน เมื่อเรามีจิตใจตั้งมั่นอยู่อย่างนี้ อย่าให้มันขาดตอนนะ สิ่งที่เราตั้งใจและปรารถนา ย่อมสมดังปรารถนาแน่ ทุกสิ่งอย่างมันอยู่ที่จิตใจมันเป็นหนึ่งต่างหาก ถ้าจิตใจเป็นหนึ่งแล้ว เดินไม่หยุด กระทำอยู่อย่างนั้นไม่หยุด หนทางมีอยู่เส้นเดียว ก็คืออริยมรรค อริยะ เขาแปลว่าผู้ที่มีกายวาจาใจ อันยวดยิ่ง มั่นคง ในปฏิภาณในใน ในความสามารถ อันเป็นศรัทธา อย่าออกนอกทางนะ ทางมีเส้นเดียวก็จริง แต่ทางเส้นเดียวมันมีอยู่สองนะ อริยมรรค กับอบายมรรค มันเป็นของคู่กัน บาปกับบุญมันก็เป็นของคู่กันไม่มีใครแยกออกได้หรอก กุศลอกุศล มันก็เป็นของคู่กัน สุขและทุกข์มันก็เป็นของคู่กัน เมื่อมีโลกิยะก็มีโลกุตตระมันเป็นของคู่กันอยู่อย่างนี้มันไปเทียบเคียงกันเลย ใครจะแกะออกได้ไม่มีใครแกะออกหรอก องค์พระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้า จะอุจะอุบัติขึ้นมาแล้วในโลก จะกี่พระองค์ก็ไม่สามารถจะแยกออกจากกันได้ เพราะมันมีสิ่ง สมมุติ ทุกสิ่งอย่างมีแต่สมมุติ ถ้าไม่สมมุติ เราจะเรียกชื่อก็ไม่รู้จักว่าจะเอาอะไรเป็นอะไรอย่างนั้นก็หลงกันหมด เมื่อมีสมมุติ วิมุตติถึงตามมา แต่พ่อพระแม่พระทั้งหลายจำเอาไว้อย่างหนึ่งนะ อย่าดูแต่นอกนะให้ดูในด้วย สมมุติข้างในนู่น มันสำคัญที่สุด ตัวที่จะละ นิวรณธรรม เขาเรียกว่า กิเลสที่เป็นอนุสัยมันนอนเนืองมาในสันดานมากี่ภพกี่ชาติกี่กับกี่กันกันแล้ว วนเวียนอยู่ในวัฏฏะอันนี้ที่เราเกิดมาเนี่ย มีสติฟังนะ อนุสัยภายในนู่นมันสำคัญ องค์พระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นี่มีปณิธานอันหนึ่งอันเป็นสัจจะ เราอุบัติมา เสียสงไขยแสนมหากัป ในจิตใจของเราตถาคต ที่เป็นหนึ่งในตั้งความปรารถนาคือพระสัพพัญญู จะเกิดมากี่ภพกี่ชาติกี่กับกี่การเป็นสรรพสัตว์น้อยใหญ่เท่าไหร่เป็นมนุษย์อีกกี่เป็นจักรพรรดิเป็นมหาจักรพรรดิ เป็นมามากแล้ว สัตว์ทุกๆประเภทมีอายุมากน้อยเท่าไหร่ เกิดมาเพราะวิบากกรรมอะไรที่ทำเอาไว้ องค์พระสัพพัญญูหรือว่านามว่าโคตมะ ถ้าไม่รู้แล้วจะมาประกาศพระสัทธรรมไม่ได้ จะมาบอกความจริงไม่ได้ รู้ว่าสรรพสัตว์ที่วนเวียนว่ายตายเกิดในวัฏจักรอันนี้นะมากี่ภพกี่ชาติเกิดเป็นอะไรกันบ้างรู้หมด เมื่อพระองค์ทำตัวพระองค์เองนั่น ให้บริสุทธิ์แล้ว จึงนำเอาความบริสุทธิ์อันเป็น อริยมรรคทางอันเป็นที่เดินของเวไนยสัตว์มีมนุษย์เราเท่านั้นที่ปฏิบัติได้ เดี๋ยวก็จะสงสัยว่าถ้าพวกผมพวกฉันเนี่ยไม่บวชเป็นพระไม่ได้เป็นผู้ชายจะปฏิบัติได้ไหมได้ มีหนทางสำเร็จไหมสำเร็จ ทำอาสวะสิ้นได้ไหมสิ้นได้ อย่าสงสัย เป็นคฤหัสถ์เรานี่แหละสามารถบรรลุได้ทำอาสวะสิ้นได้เหมือนกัน นี่เคยพูดขึ้นเรื่อยๆนะเรื่องเหล่านี้ มันไม่ใช่แต่ภิกษุสามเณรที่มาสมาทานศีลมาปฏิบัติบวชขึ้นมา ถึงจะบรรลุได้ ไม่ใช่ พ่อพระแม่พระนี่แหละ สามารถทำตัวเองได้ปฏิบัติถึงได้ ทำอาสวะสิ้นได้จริงๆ ทำสิ เราจะทำจริงไหม เราจะเดินจริงไหม ถ้าเดินต้องถึง มันมีตำนานอันหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ ใกล้ๆกับ กรุงราชคฤห์ เป็นป่าลัมมณียสถาน มีพราหมณ์คนหนึ่ง เบื่อลูกศิษย์ตัวเอง ลูกศิษย์ของเราเนี่ยพอตอนเช้าขึ้นมาก็เถียงกันใครจะมีวาทะดีใครจะมีโวหารดี โอ้ทะเลาะกันมายิ่งกว่านกกระจอกนกกระจิบหรือว่านกเอี้ยงที่มันจับอยู่บนต้นไม้จะนอน หรือว่าจะไปหากิน พราหมณ์ก็เลยเบื่อ ทราบข่าวว่าพระสมณะโคดมโคจรมามาพักอยู่ในป่าเป็นลัมมณียสถานนั้น เราอยากจะไป เยี่ยม พระโคดมสักครั้ง ตื่นแต่เช้าก็ไปเลย ไปถึงลัมมณียสถานน่ะนะ ก็ เอก็เลยแปลกใจ ทำไมพระโคตมะ พาอริยสงฆ์มาเป็นพัน ติดตามมาเป็นพัน เป็นพันๆนะนับเป็นพันเลยนะ ทำไมจึงไม่มีเสียง หรือว่าท่านจากไปแล้ว จรไปแล้วเหรอ เกิดความสงสัย น่าอัศจรรย์หนอ ทำไมว่าเพิ่งจะมาเราทำไมมาทำไมถึงไม่ทัน ก็เลยเดินเข้าไปในป่าเลย เดินเข้าไปในป่านั้น ไปเห็นพระภิกษุที่เดินจงกรมอยู่ ที่ยืนอยู่ก็มี ที่นั่งอยู่ก็มี นั่งล้อมรอบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ก็มี เดินก็ไม่มีเสียง พราหมณ์ก็เลยอัศจรรย์ใจ โอ้ มีสาวกอริยสาวกมากถึงขนาดนี้ ทำไมจึงไม่มีเสียง อยู่ในราวป่าแท้ๆ ก็เกิดความสงสัย ก็เลยเข้าไป พอเดินเข้าไปก็ พราหมณ์มาแล้วเหรอ อ่ะนั่งตามสบายนะ ก็เลยทักทาย กันเนี่ยพอได้รู้เรื่องกัน พราหมณ์ก็อดไม่ไหว เพราะในใจอยากจะถามขึ้นอยู่แล้ว ข้าแต่ท่านพระโคดม ผมขอถามพระโคดมหน่อยเถอะ ถามอะไรล่ะพราหมณ์ พระองค์สอนอริยสาวกดิถอนอุปธิได้หมดแล้วเหรอ ทำไมจึงเงียบถึงขนาดนี้ พราหมณ์เกิดความสงสัยถามอย่าง จิตใจนั่นนะไม่มีอะไรเหลือหรอเลย อ้าว พราหมณ์ ทำไมจึงถามเราตถาคตอย่างนี้ล่ะ อริยสาวกของพระองค์นั้นมีตั้งมากมายเป็นพันๆทำไมจึงยืนเดินนั่งและนอนอยู่จึงไม่มีเสียงสัก คนเลยไม่มีเสียงอะไรเลย สาวกของผมนั่นมีไม่มากถึงขนาดนี้แต่พอตื่นเช้าขึ้นมา ยิ่งกว่านกมันทะเลาะกัน ฟังดูดีๆนะ พราหมณ์ ถ้าหากพราหมณ์มาถามอย่างนี้ก็อยากจะ ขอถามขอถามพราหมณ์ก่อนนะก่อนจะแก้ปัญหาของที่พราหมณ์ถาม ได้ ท่านพระโคดมถามมาเถอะจะถามอะไรผม ถ้าหากว่าเราตถาคตถามแล้ว ท่านจะตอบอย่างไรตอบมาให้สบายใจนะ คิดอย่างไรมันสบายใจ ให้ถามมาอย่างนั้นให้ตอบอย่างนั้นเลยนะถ้าเราถาม ครับ อ้าวพราหมณ์ก็รับปากเลย พราหมณ์ จากที่เราอยู่เนี่ยไปยังกรุงราชคฤห์นี่ ท่านรู้จักทางอยู่ใช่ไหมใช่ ผ่านบ้านผ่านนิคมไหนท่านก็รู้ใช่ไหมใช่ครับ ขอถามพราหมณ์หน่อยนะ ถ้ามีบุรุษหลงทางอ่ะ มาถามพราหมณ์เข้า ข้าแต่นาย นายครับสงสารผมหน่อยครับผมหลงทาง ผมจะไปกรุงราชคฤห์ผมจะเดินทางไหนครับถึงจะไปถูกกรุงราชคฤห์ อ๋อพ่อมหาจำเริญเอ๋ย จากที่เรายืนที่เธอมาถามนี่แหละนะจงเดินตามทางเส้นนี้ตรงไปเลยนะ เธอจะผ่านหมู่บ้านนั้น แล้วเธอก็เดินผ่านไปอีกเลยนะตามหนทางไปไปถึงนิคมนั้นเธออย่าหยุดนะเธอเดินไปอีก ผ่านนิคมนั้น ต่อไปอีกแล้วจะไปเห็นลำมณียสถานเต็มไปด้วยสะโบกขรณีเต็มไปด้วยผลหมากรากไม้ ฝูงนกสกุณา อันเป็นที่ ร่มเย็นมากเธอจะอาบจะกิน ได้ทั้งนั้นนั่นคือกรุงราชคฤห์นะ บุคคลที่หลงทางอ่ะ เดินตามนั่นไป ผ่านได้หมู่บ้านเดียวพอไปถึงนิคม กลับแวะออกนอกทางซะไปไม่ถึงกรุงราชคฤห์ พราหมณ์เอ๋ย ถ้ามีบุรุษอีกคนหนึ่งมาถามทางเหมือนกันเอก นายช่วยบอกทางผมหน่อยผมจะไปกรุงราชคฤห์ ผมหลงทางมา ทำอย่างไรผมถึงจะไปถึงกรุงราชคฤห์ อ๋อพ่อมหาจำเริญเอ๋ยมานี้เราจะบอก ท่านก็บอกพราหมณ์ คนที่สองคนหลงทางไป ตรงจากนี้ไปนะจากถึงหมู่บ้านนั้นเดินตรงไปอีกนะ จะไปถึงนิคมนั้นเธอก็ต้องเดินไปอีกนะจะไปถึงลัมมณียสถานอันเป็นที่ร่มเย็น มีสะโบกขรณีเต็มไปด้วยเกสรสีต่างๆนะหอม นั่นแหละเธอจะถึงกรุงราชคฤห์ คนที่สองที่มาถามทางกลับไปถึง กรุงราชคฤห์ได้ พราหมณ์ กรุงราชคฤห์ก็มีอยู่แล้ว หนทางเดินก็มีอยู่แล้ว พราหมณ์เป็นผู้บอกทางก็ยังอยู่ ทำไมบุรุษที่หลงทางมาสองคนท่านบอกทางเส้นเดียวกันทำไมคนหนึ่งจึงไปถึงคนหนึ่งจึงไปไม่ถึง พระพุทธเจ้าก็ทักขึ้น พราหมณ์งงเลยข้าแต่พระโคดม ผมเป็นแต่เพียงผู้บอก เขาเดินเองที่เขาไปเองที่ทางผมบอกแล้วเขาไม่ได้ยืมขาผมเดินผมไม่ได้ทำให้เขาเดินเรื่องของเขา ถึงหรือไม่ถึงมันเรื่องของเขาเองผมเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้น ผู้ตั้งใจก็ถึงผู้ไม่ตั้งใจก็ไม่ถึง พ่อพระแม่พระทั้งหลาย การฟังธรรมก็เหมือนกัน ทางมีอยู่เส้นเดียวจริง คืออริยมรรค อันเป็นทางของผู้ที่มีจิตใจอันยวดยิ่งแล้ว มีศรัทธาเปี่ยมล้นในศรัทธาที่จะปฏิบัติธรรม หวังมรรคผลนิพพาน มีศรัทธาความเชื่อมีวิริยะความเพียรมีสติ มีสมาธิและก็มีปัญญาอันเป็นกำลัง ให้ตัวเอง ไม่ได้ไปยืมของใครเลย องค์ประกอบของการกระทำก็คือกายวาจาและใจของเรานั่นเอง ดูสิ เดินสิ ถ้ามีปณิธานทำจริงอะ หลวงปู่ผู้พูดเนี่ยกล้ารับรองเลยว่าจริง